ในขณะที่ผมกำลังฟาร์มเลเวลในเกม Elden Ring อยู่นั้น ผมก็เกิดข้อสงสัยว่าเจ้าพวกกบพวกนี้มันหลับอย่างสงบสุขเนื่องจากมันเหน็ดเหนื่อยจากอะไร ผมก็เลยสงสัยว่าเจ้าพวกนี้มันชื่อว่าอะไรและมันมีประวัติที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ เจ้าพวกนี้เนี่ยชื่อว่า Albinaurics นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็มักจะพบอยู่ในพื้นที่ต่างๆในดินแดนมัชชิมาครับ ที่มักจะพบเจอในทะเลสาบลูคาเรีย เป็นกลุ่มๆก้อนๆ พวกมันจะคอยป้องกันตัวเอง แต่พวกมันนั้นจำนวนรุ่นด้วยกันอยู่สองรุ่นครับ รุ่นแรกของ Albinaurics นั้นมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากครับ Albinaurics ตัวแรกนั้นจะเป็นรุ่นที่ไม่สมบูรณ์ครับ มีแขนขาที่ลีบ ผิวพรรณที่แห้ง มีการแก่ชรามาก แต่ว่าพวกมันนั้นสามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างคล่องแคล่วครับ สามารถใช้เวทมนต์ธนูของลาเทนนาได้ รวมไปถึงเนี่ยยังสามารถโจมตีแบบการกระโดดเข้ามาโจมตีได้ด้วย พวกมันเนี่ยเคยมีอดีตที่เคยสร้างชุมชนขึ้นมาครับ ซึ่งจะอยู่ในแถบของหมู่บ้านสีเงินครับ เจ้าพวก Albinaurics รุ่นแรกนั้นเนี่ยถือว่ามีการเล่าถึงเหตุการณ์ที่มีตำนานที่เชื่อว่าดินแดนแห่งพันธสัญญานั้นจะเกิดขึ้น นั่นคือพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าจะมีดินแดนหนึ่งที่เขาสามารถอยู่กันอย่างสงบสุขได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาเนี่ยถูกสังหารโดยกองกำลังของอัศวินนะครับ แล้วก็ทำลายหมู่บ้านทิ้ง ส่วนพวกที่เหลือก็ถูกจับมาทรมานอยู่ที่พระราชวังภูผาเพลิงนะครับ เราจะเห็นเจ้าพวกมันนั้นถูกทรมานอย่างสุดโหด ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆ จนกระทั่งพวกมันเนี่ยเสียสติกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนารุ่นที่สองออกมาครับ เจ้า Albinaurics รุ่นที่สองนั้นเนี่ยจะมีลักษณะที่มีความสมบูรณ์แบบมากกว่าครับ แขนขาของมันเนี่ยสามารถเดินได้และแข็งแรง แต่พวกมันนั้นจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ที่เหมือนกับรุ่นแรกได้ครับ หน้าตาของมันเนี่ยจะมีการทดแทนออกมาโดยการที่มีหน้าที่ใหญ่ครับ น่าจะบานๆเหมือนกับกบ ซึ่งพวกมันเนี่ยมีสามารถผลิตตัวอ่อนออกมาเป็นจำนวนมากได้ครับ ซึ่งน่าจะมีความเป็นไปได้สูงว่าพวกมันสามารถผลิตจำนวนของกลุ่ม Albinaurics รุ่นที่สองได้เป็นจำนวนมากครับ พวกมันก็เลยก่อปัญหาในการเหมือนกับเป็นการก่อกองกำลังขึ้นมาที่อยู่ในทะเลสาบลูคาเรียครับ ทำให้ที่เดลคาเรียเนี่ยก็จะมีการตั้งกองทัพมาต่อสู้กับเจ้าพวก Albinaurics รุ่นที่สองครับ ที่จะเดินอยู่รอบๆทะเลสาบของมหาวิทยาลัยลูคาเรียนั่นเอง ซึ่งคาดเดาว่าต้นกำเนิดของมันเนี่ยถูกสร้างโดยน่าถูกสร้างขึ้นมาในดินแดนโนครอนครับ หรือว่าดินแดนนิรันดร์ที่อยู่ใต้ดินที่ถูกฝังลงไปในดินแดนมัชชิมาครับ ซึ่งคาดได้ว่ามนุษย์ในตอนนั้นเนี่ยต้องการที่จะสร้างตัวแทนของเทพในดินแดนโนครอนครับ อาวุธโลกของ Albinaurics ก็อธิบายเพิ่มเติมว่าพวกมันถือว่าเป็นสิ่งที่ล้มเหลวในการสร้างนะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะใช้ น้ำตาที่มีรูปแบบคล้ายๆกับ mimic ที่เราเห็นนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาโดยจะมีหยาดตัวอ่อนด้วยที่สามารถผลิตเป็นจำนวนมากได้ครับในช่วงเหตุการณ์ที่ผู้มัวหมองเข้ามาในดินแดนมาชิมานะครับเราก็จะได้เผชิญหน้ากับเจ้าพวก Albinaurics ตั้งแต่รุ่นแรกเลยที่เหมือนจะค่อยๆแก่ชรากันไปแล้วก็มีสภาพขาที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็เดินไม่ได้ครับรวมไปถึงร่างกายที่แหดเหี้ยวของมันหมู่บ้านของพวกเขาถูกแผดเผานะครับพวกที่เหลือรอดก็เสียสติไปหมดครับบางส่วนถูกจับไปที่ดันเจี้ยนภูผาเพลิงแล้วก็ถูกจับลงไปให้ห่างไกลออกไปจากต้นพฤกษาทองครับรุ่นที่สองเนี่ยก็จะหนักกว่าด้วยก็คือว่าพวกมันเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่มีเลือดที่ไม่บริสุทธิ์ครับทำให้เหล่าอัศวินหรือว่าเหล่าคนที่อยู่ในดินแดนของต้นไม้พฤกษาทองเนี่ยขับไล่ครับทำให้มีการแยกกระจัดกระจายอพยพกันไปหลายส่วนครับพวกมันถูกมองว่าเป็นตัวที่มีมลทินนะครับแล้วก็เลยต้องไปหาต้นหลักปักถิ่นฐานใหม่แต่แน่นอนว่าก็ยังคงมีความหวังให้กับพวกมันอยู่ครับนั่นก็คือมิเคล่าเชื่อว่าดินแดนแห่งพันธสัญญาที่เขาเชื่อกันว่าจะสามารถไปอยู่แล้วก็ปลอดภัยได้เนี่ยมันคือดินแดนที่มิเคล่าเคยวาดเอาไว้แล้วก็บอกเล่ากันมาสู่รุ่นสู่รุ่นครับทำให้พวกมันเนี่ยได้เดินทางไปยังดินแดนแห่งหิมะนะครับที่อยู่ตรงบริเวณทางที่เราจะเดินทางไปยังต้นไม้แห่งมิเคล่าครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยจะมีกลุ่มของพวก Albinaurics เนี่ยรุ่นที่สองเนี่ยอยู่ตามพื้นที่มากมายครับแล้วเราจะได้เจอกับเจ้าตัวทางเชื่อมประตูของราชวังวักวินนะครับที่จะสามารถเชื่อมโยงไปสู่อีกทางหนึ่งได้นั่นคือทางที่เจ้าพวกอย่าง Albinaurics นะครับรุ่นที่สองเนี่ยได้เดินทางเข้าไปแล้วก็ไปพักอาศัยอยู่ในนั้นและพวกมันคิดว่าที่นี่คือที่ที่ปลอดภัยนะครับนั่นคือราชวังม็อกวินที่เต็มไปด้วยเลือดครับเจ้าพวก Albinaurics เนี่ยที่เหนื่อยล้านะครับก็เลยมาพักผ่อนอยู่ที่ตรงบริเวณทางเข้าของราชวังม็อกวินนะครับโดยที่จะมีหนึ่งในพวก Albinaurics ที่เป็นสีแดงนะครับพวกนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถูกล้างสมองหรือว่าถูกเลือดของพวกม็อกวินเนี่ยทำการเชื่อมต่อแล้วก็ติดเชื้อไปเรียบร้อยครับทำให้เป็นผู้อารักขาของม็อกวินนั่นเองทำให้พวก Albinaurics ที่เหนื่อยล้าแล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองนั้นเนี่ยได้กลายเป็นว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่พักผ่อนที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่สุดท้ายแล้วพอเราเดินไปรอบๆเนี่ยเราจะได้พบกับซากของพวก Albinaurics ที่เต็มไปด้วยเลือดครับเพราะว่าม็อกวินต้องการที่จะเอาเลือดมาให้กับมิเคล่านะครับเพื่อทำการช่วยเหลือทารกที่ถูกสาปนะครับให้กลายเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นคนนั่นเองและนั่นคือเหตุผลที่ม็อกเนี่ยต้องการเลือดเป็นจำนวนมากครับเหตุผลที่ เจ้าพวก Albinaurics มาพักพิงที่นี่เนี่ยมันเกิดจากความเชื่อใจแล้วก็สิ่งที่ถูกวาดฝันเอาไว้ในดินแดนพันธสัญญานะครับทำให้นี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้เห็นว่าสิ่งที่พวกมันเชื่อนะครับก็คือพวก Albinaurics เชื่ออยู่นั้นเนี่ยมันเป็นแค่คำหลอกลวงครับที่สุดท้ายแล้วม็อกวินก็ต้องการแค่เลือดมาถวายให้กับมิเคล่านั่นเองนะครับและนี่คือเหตุผลทั้งหมดนะครับที่ผมได้เข้าไปหาเหตุผลว่าทำไมพวกมันถึงมานอนหลับพักผ่อนอยู่ตรงนี้ครับและผมก็จะฟาร์มต่อในเกม Elden Ring ต่อไปครับและนี่ก็เป็นในส่วนของตัวประวัติของ Albinaurics นะครับจริงๆมันมีเนื้อหาที่เยอะกว่านี้นะครับแต่ผมก็แค่ scope เนื้อเรื่องสั้นๆประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ